นะเอาเมื่อนะครับพี่น้องทางนอนต่อครับ นอนกับผม นี่ทางเมื่อ เป็นป่าทางแม่น้ำมูลนะครับ ทางเส้นหนึ่งบ่ไปนะครับไปทางนี้ เพราะว่าทางเส้นเมื่อกี้ยังมีน้ำนะครับ มอไซค์หน่อยไปแล้วมันลำบากนะครับลมเห็นปะ ขีดตมลมนะครับพี่น้อง อันนี้ยังไปง่ายๆอยู่ครับคุณพ่อคุณเฮ็ดไว้คุณแพงไว้ ครับปีนี้คนมานอนตอนยังบ่หลายครับ ทางข้างหน้าที่ไปนี่ก็น้ำนะครับ เหมาะแก่รถไถนาเท่านั้น เรามอเตอร์ไซค์คันเล็กเราจะไปทางนี้นะครับโอ้ ขับรถดีๆกัน มีรอยงัวควายนะครับ พี่น้องเอางัวเอาควายมาเลี้ยง หากินหญ้าอยู่มูลนะครับ เป็นพึ่งทางนะครับนี่ครับ ปลาหนาม ทั้งเครือทั้งหนามพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนามยังเป็นหนามหนามเล็บแมวก็มีหนามค้อมก็มี โอ้ดู โอ้ย ไปเรื่อยๆครับ ไปต่อได้ เราผจญภัย ดินยังซุ่มนะครับแต่ว่า ปีนี้ น้ำมูลบ่ท่วม ก็เลยเฮ็ดให้แถวนี้ บ่มีน้ำขังคือซุปีครับซุปีแถวนี้ยังมีน้ำขังนะครับในช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานะครับ วิทย์หมองยากมาเติมหนึ่งแล้วครับพี่น้อง หมองต่อไปก็สิบ่ลำบากทอนะครับ ทางไป ทางพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เพื่ออย่างนอกของรถข่อย อ่ะน้องบ้านครับ เกิดขึ้นหน่อยหนึ่งครับ งัวควายเพิ่นเลี้ยงไว้ มอเตอร์คอร์ จื้อทางไหนแน่บ่ได้แน่แล้วนี่ มาทุกปีแต่ว่าพอก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็บ่ได้มาเบิดปี ก็จำได้ครับคายครับค่าเอา เนี่ยทุกปีตรงนี้น้ำจะไหลผ่านตลอดนะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับ แม่น้ำมูลก็คือปีนี้ไม่ท่วมแม่น้ำมูล แต่ไปท่วมแม่น้ำชี ทุกปีน้ำจะไหลผ่านนู่นครับ จะเห็นนะครับนะว่ายังเป็น ห้อยรถใหญ่รถไถเพิ่นที่แล่นเข้าออกนะครับ พี่น้องเพิ่นมาหาปูหาปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับใส่ทางเส้นนี้ ก็ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับ ป่าอีสานบ้านเฮา ป่าหาเห็ด หาแมงกิลอนะครับป่าตรงนี้คนต่างถิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยเข้ามาถึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเข้ามาอีกไกลนะครับ มีโอกาสหลงป่าได้ง่าย ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะอยู่ป่าชุมชนใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ โอ้ ขึ้นฮอดเด้เนาะหลายคน คือสิขึ้นฮอดสมัยขี่รถแก่เข่า <laughs> สมัยแต่ขี่รถแก่เข่านี่นั่งทั้ง รถมันครับเอาเข่าเต็มรถ เป็นน้อยๆนี่ก็ขึ้นทั้งเทิงนะครับขึ้นทั้งหลังคารถนะครับเนี่ย โยกไปโยกมาลบน้ำลบหยังโอ้ยม่วนครับ นั่นคือสมัยเด็กน้อย ตรงไหนที่มันหกตรงไหนที่มันมีน้ำนะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเฮ็ดแผงเป็นทางไปทางอื่นนะครับตัดซ้ายตัดขวาใส่กัน ลางเที่ยเพิ่นก็มายิงนกยิงหนู นะครับหาอยากหากินนะครับ ตามภาษาคนบ้านเฮา ร่องรอยของถนนนะครับ คนบ้านเฮาหาอยากหากิน มา นี่ครับเพิ่นเอิ้นเขาหน้าโคก เขาหน้าโคกของแท้พี่น้อง เฮ็ดเป็นในโคกนะครับ หน้าโคกครับแท้แล้ว เพราะว่าไม่ใกล้ๆชุมชนนะครับบ่ได้ไกลครับมันเป็นป่าชุมชน เขาหน้าโคก แค่นี้ทีนี้เห็นผุ่นคือเลยหันไปเป็นแม่น้ำมูลนะครับ เลยไปเป็นแม่น้ำมูลนะครับที่เรามองเห็น เขาอยู่ในโฮมมันก็งอกที่แหละครับ ทาง หม่องใดรถติดหม่องใดเที่ยวยากก็หากไม้เพิ่นก็ตัดทางไม้ให้ข้างๆนะครับ ป่าเทศบ้านนะครับ มันก็บ่ได้ตัดไม้บ่ได้หยังออกนะครับมันก็เป็นเขตป่าห้องสี ไปทางนี้นะครับแล้วนั่นเกือบหลงทางไปทางซ้ายแล้วทางซ้ายไปหน้าเพิ่นอีกนะครับ <laughs> ทาง ผู้ใดเบิ่งก็คือสิคิดฮอดสมัยก่อนเนาะ ขี่รถเข้าป่าเข้าดงเข้าพงเข้าไปหาอยากหากินสมัยแต่กี้ หลายพื้นที่เพิ่นป่าจั่งซี้เพิ่นบ่เหลือแล้วนะครับคือพัฒนาไปเบิดแล้วแต่ มันวานศรีสะเกษนี่ยังพอเหลืออยู่นะครับ เส้นนี้ก็จะพังนะครับปีนี้เขาก็เลยมาทำเป็นเส้นนี้แทนนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ถางออกนะครับ เอารถไถเที่ยวไปหดพริกหดสวนลัดไปนะครับ สภาพถนนนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆมาเอาพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับ นี่ทางเก่าที่ไกลครับปีนี้มันตัดออกมาได้ นี่นะครับเพิ่นปลูกพริกปลูกแพ้ว ตอนนี้เขาก็ออกมาจากเขต ป่าชุมชนแล้วนะครับ นี่ นะครับทางเข้า ชุมชน ตรงนี้ก็จะเป็น เขตปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่น พี่น้องเพิ่นก็มาถางปลูกพริกปลูกหญ้านะครับเป็นที่ สมัยก่อน ของอีปู่อีตานะครับ ให้ของหน้า นี่ครับทางเพิ่นไป นะครับพริกศรีสะเกษ ปลูกพริกแล้ว ปลูกเสร็จก็เอาฟางแห้ง นะครับไว้ลงไว้กันวัชพืชขึ้นแล้วก็ คลุมดินให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ ตึงตังตึงตัง เนี่ย สุปี ผมจะมาทางนี้ครับแต่ปีนี้ผมจะลองไปทางนี้เบิ่ง ผมสันนิษฐานว่าเพิ่นน่าจะตัดทางใหม่ครับน่าจะสะดวกขึ้น ก็แม่นอีหลีพี่น้อง ทางเส้นนี้สะดวกขึ้นอีหลีครับ นี่เพิ่นตัดเข้ามา ปีกลายเนี่ยเขตบริเวณนี้ที่มองเห็นนี่คือน้ำท่วมทั้งหมดนะครับ ตอนที่น้ำท่วมศรีสะเกษ บริเวณนี้คือเข้ามาไม่ได้เลยครับต้องนั่งเรือเข้ามา พูดเบิ่งขี้เหอะอยู่ทั้งปลายไม้พี่น้อง นี่แหละคือน้ำท่วมปีกายนี่ แถวนี้ก็คือว่า สูงคักเลยครับ กันน้ำเก่า หลายคนเพิ่นก็ในเมืองเพิ่นก็ฮู้หมายเพิ่นก็มาซิดเบ็ดแถวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกุดก็คือชาวบ้านเพิ่นเอิ้นกุด แต่จริงๆเนี่ย ก็คือเป็นฝายน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นคลองน้ำ ขนาดใหญ่ นะครับที่รัฐบาลหรือภาครัฐเขามาพัฒนานะครับเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในหน้าแล้งเพาะปลูกครับ หม่องเพาะปลูกเพิ่น เตรียมพื้นที่นี่ตรงนี้เป็นหน้าเขาครับอีกลายนี่คือตรงนี้น้ำท่วมทั้งหมดนะครับ ที่เห็นเป็นพุ่มไม้เนี่ยก็คือน้ำท่วมมิดเลยนะครับทั้งพุ่มไม้เลย ตรงนี้ ทางแล่นง่ายนะครับทางตรงนี้ทางราชการมาพัฒนาให้ชุมชนใช้ประโยชน์ครับนี่นะครับ หน้าเขา ไปตรงไปนี่จะเป็นโคกบ้านน้อยเพิ่นเอิ้นนะครับ เข้าเขตป่าชุมชนบ้านน้อยครับ แต่เราจะไปทางนี้นะครับ ตรงนี้จะไปทะลุที่เขต บ้านๆ นะครับ ป่าที่เฮามาเมื่อกี้ครับ ป่าตรงนี้จะริมมูลตลอดครับ ตรงน้ำที่เห็นตรงนี้ครับ จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาเรียกว่ากุด ออกไปจักได้ยินบ่บุ เพราะเสียงมอไซค์ เสียงลม <laughs> ออกไป เพื่อพี่น้องเพิ่นมักเบิ่งมักฟัง ครับ นาเขา พี่น้องเฮา ปีกายนี่ได้มีโอกาสเข้ามากับไอ้ชุมชนเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นมาไอ้ตัดหญ้าที่ลอยมานำน้ำครับ เป็นวัชพืชนะครับ เป็นแพขนาดใหญ่ลอยมาติด ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือได้ตัดออก เพิ่นบอกว่าเวลาน้ำลดลงมาเนี่ย แพวัชพืชตรงนี้นะครับ มันเป็นเหมือนหญ้าคาหญ้าอะไรต่างๆ มันก็จะปกคลุมทั้งหมดเลย เพิ่นเลยต้องตัดออกตัดถิ่มนะครับ ให้มันไหลไปตามน้ำนะครับ เพิ่นพานั่งเรือเข้ามานะครับ คือถนนตรงนี้ไม่ต้องถามว่าเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถลงเดินได้ด้วย เพราะว่าน้ำท่วมทั้งหมด ลึกมากครับ ปีกาย ปีนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ชาวบ้านก็ได้ข้าว นี่แหละเพิ่นเอิ้นนาโคกนาคำครับ ดอนลิง ดอนอีปูต่างๆ เพิ่นก็มีชื่อเอิ้นของพวกเพิ่นนะครับ ของชุมชนนะ จะเห็นน้ำนะครับ นี่บ้านมองไปครับ เห็นน้ำนะครับ กั้นคลองกั้นห้วยน้ำไว้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในหน้าแล้งนะครับ ให้กับชุมชนตรงเนี้ยนะครับ เป็นคลองชลประทาน ให้ชุมชนหรือชาวบ้านเกษตรกรมาปลูกพืชผักนะครับ โดยเฉพาะหอมแดงนะครับ ของศรีสะเกษนี่ แถวนี้เพิ่นก็ปลูกหลายคือกันนะครับ เพิ่นก็ใช้น้ำตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหดหอมแดง ใกล้ถึงบริเวณหมู่บ้านแล้วนะครับ เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละนะครับ มาส่งผู้เฒ่าเพิ่นมาหาปลาขวัญในรถเกี่ยวข้าวครับ <laughs> ปรากฏว่าบ่ได้หาครับปลาขวัญ ไปเปิดไปบวกหน่อยๆ งูกินปลาท้องไข่อึ่งลึง งูบักใหญ่ตัวส่ำแขนเหมือนเพิ่นว่า ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นพากันย้านนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ลง <laughs> ก็ปล่อยให้งูเพิ่นกินไปจนเบิดพู้นนะครับ นาข้าว เมื่อวานรถเกี่ยวข้าวลงมาเกี่ยวแล้วนะครับ ในบางส่วน เข็น